บทที่ 3591 หลังจากได้ยินคำอธิบายของชายชรา หยางเฉินก็ตกตะลึงอย่างมากอีกครั้ง เมื่อหยางเฉินเห็นชายชรา เขาสามารถบอกได้จากความรู้สึกคุ้นเคยว่ามีคนกำลังจ้องมองเขา ชัดเจนว่าเป็นชายชราคนนี้ที่กำลังจ้องมองเขา นอกจากนี้ชายชรารายนี้ยังอยู่ที่วิหารบนภูเขาแห่งนี้อยู่เสมอ แต่สิ่งที่หยางเฉินไม่คาดคิดก็คือชายชราคนนี้รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเหวมาก่อน เดิมทีหยางเฉินยังคงสับสนอยู่เล็กน้อยว่าทำไมชายชรานี้ถึงปรากฏตัวขึ้นเมื่อวันนี้เอง และมีเจตนาฆ่าเขาอย่างรุนแรงเช่นนี้ แต่หลังจากรู้ว่าชายชรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเหว หยางเฉินก็เดาอย่างคร่าวๆในใจทันที หยางเฉินเดาว่าชายชราคนนี้อาจจะกำลังจ้องมองหญ้าชีวิตนิรันดร์ดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรในเหวอยู่แล้ว ตอนนี้หญ้าชีวิตนิรันดร์ดวงตาฟีนิกซ์ได้รับการย้ายปลูกลงในแหวนจักรพรรดิแล้ว ดังนั้นชายชราจึงระเบิดความโกรธออกมาอย่างสมบูรณ์ บางทีหญ้าสมุนไพรนี้อาจยังไม่ถึงวัยอันควร เช่นเดียวกับสมุนไพรที่พบในสวนหลังร้านขายยาสมุนไพรของหมาซือหลง เจ้าของเดิมกำลังรอให้สมุนไพรมีอายุครบ1 ปีที่เขาพอใจก่อนที่จะเก็บมัน เมื่อนั้นเท่านั้นจึงจะสมบูรณ์แก่ผู้เป็นเจ้าของสมุนไพรและสามารถเก็บเกี่ยวประโยชน์ได้ เช่น การพัฒนาวิถีบูเป็นต้น อย่างไรก็ตามหยางเฉินยังใช้พลังงานจำนวนมากเพื่อให้ได้หญ้าชีวิตนิรันดร์ดวงตาฟีนิกซ์และเกือบเสี่ยงชีวิตของเขาด้วยซ้ำ เขาเกือบถูกสัตว์ร้ายผู้น่าสะพรึงกลัวฆ่าตายหลายครั้ง แม้ว่าหยางเฉินจะเดาได้ว่าหญ้าสมุนไพรนี้เป็นของชายชรา แต่หยางเฉินก็ยังไม่เต็มใจที่จะมอบสมุนไพรนั้นให้กับเขา หยางเฉินจึงแสร้งทำเป็นไม่เข้าใจอะไรเลย และถามว่าไม่ทราบว่าทำไมผู้อาวุโสถึงเพิ่งโผล่มาตอนนี้ล่ะ และทำไมท่านถึงมีเจตนาฆ่าผมอย่างรุนแรงเช่นนี้ ชายชราหัวเราะเยาะและกล่าวว่าเจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือ เจ้าเป็นเด็กฉลาดมากข้าไม่คิดว่าเจ้าจะไม่เข้าใจว่าทำไมข้าถึงโกรธ หยางเฉินขมวดคิ้วชายชรารายนี้แปลกนิดหน่อยแต่เขาก็ยังฉลาดมากด้วย สิ่งที่ทำให้หยางเฉินระมัดระวังมากที่สุดก็คือเขาไม่สามารถมองเห็นระดับวิถีบู๊ของชายชราได้อย่างชัดเจน เขาสามารถรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายได้เท่านั้น คาดว่าการกำจัดชายชรานี้คงไม่ใช่เรื่องง่าย หยางเฉินไม่ตอบคำพูดของชายชรา แต่คิดอยู่ในใจว่าหากชายชราเปิดฉากโจมตีกระทันหัน เขาจะใช้วิธีใดเพื่อฆ่าอีกฝ่ายได้ ท้ายที่สุดแล้ววิธีการซ่อนตัวของชายชรานี้ช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง และแม้แต่หยางเฉินเองก็ไม่สามารถซ่อนตัวได้ในระดับที่น่ากลัวเช่นนี้ เมื่อเห็นว่าหยางเฉินไม่ได้พูดอะไร ชายชราจึงก้าวเข้าไปใกล้หยางเฉินอีก2-3 ก้าวเขาสวมชุดโบราณสีขาวและรองเท้าสีขาว ซึ่งเพิ่มความรู้สึกเหนือธรรมชาติเล็กน้อยให้กับทั้งตัวของเขา ชายชรามีท่าทีสงบ แต่ยังคงส่งพลังแห่งการฆ่าฟันอันน่าสะพรึงกลัวออกมา ยิ่งชายชราสงบมากเท่าใดหยางเฉินก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น หนุ่มน้อยเจ้าบุกรุกสถานที่ฝึกฝนของข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้าเห็นว่าเจ้ามีพื้นฐานที่ดี และมีร่างกายพิเศษ ดังนั้นข้าจึงไม่คิดจะยุ่งกับเจ้า ข้าจึงให้สถานที่ฝึกฝนตรงนี้แก่เจ้าเอง แต่เจ้าผู้เป็นไอ้สารเลวที่ไม่รู้จักบุญคุณ ไม่เพียงแต่เจ้าจะไม่แสดงความขอบคุณแก่ข้าเท่านั้น แต่เจ้ายังทะเยอทะยานที่จะเข้าไปในสวนสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ของข้าและเก็บสมุนไพรทั้งหมดของข้าด้วย เจ้าไม่เพียงแต่เก็บสมุนไพรทั้งหมดไปเท่านั้น แต่ยังไม่ทิ้งสมุนไพรหญ้าชีวิต นิรันดร์ดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรไว้ให้ข้าด้วย เจ้ารู้หรือไม่ว่าหญ้าชีวิต นิรันดร์ดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรนั้นมีค่าเพียงใดในโลกนี้ และมันสำคัญต่อข้ามากเพียงใด และอีกอย่างเจ้าไม่เพียงแต่เก็บสมุนไพรทั้งหมดเท่านั้น แต่เจ้ายังฆ่าสัตว์ทาสของฉันอีกด้วย บทที่ 3592 ชายชราผู้สวมชุดขาว ซึ่งดูราวกับเป็นเซียน ยิ่งพูดก็ยิ่งมีอารมณ์ฆ่าฟันมากขึ้น เขาโกรธมากจนเหมือนไฟจะระเบิดออกจากดวงตาของเขาได้ ทันใดนั้นหยางเฉินก็ตระหนักได้และในที่สุดก็เข้าใจว่าเหตุใดชายชรานี้จึงมีเจตนาฆ่าเขาอย่างรุนแรงทันทีที่เขาปรากฏตัว หลังจากเวลาผ่านไปทั้งหมดนี้ก็ปรากฏว่าชายชรารายนี้คือเจ้าของดั้งเดิมของวิหารบนภูเขาแห่งนี้ และยังเป็นเจ้าของดินแดนสวรรค์แห่งสมุนไพรใต้เหว และยังเป็นเจ้าของสัตว์ป่าเหล่านั้นอีกด้วย เมื่อนึกถึงเรื่องนี้หยางเฉินก็เงยหน้าขึ้นมองชายชราคนนี้ทันที ท้ายที่สุดแล้วการที่สามารถควบคุมหนึ่งในนั้นได้ ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นถึงพลังของผู้เป็นเจ้าของที่อยู่เบื้องหลังแล้ว แต่ทั้งหมดนั้นเป็นของชายชราคนนี้ ดังนั้นคงจินตนาการได้ว่าความแข็งแกร่งของชายชราคนนี้น่ากลัวขนาดไหน หยางเฉินไม่ต้องการเป็นศัตรูของคนที่มีอำนาจเช่นนี้ ยิ่งไปกว่านั้นทุกสิ่งที่ทำให้ชายชราโกรธนั้นล้วนแต่เป็นฝีมือของหยางเฉินเอง และเขาก็เป็นคนมีเหตุผลด้วยดังนั้น เขาจึงขอโทษชายชราทันที ผมต้องขอโทษผู้อาวุโสด้วยนะครับ ผมไม่รู้มาก่อนว่าที่นี่เป็นของท่าน ขอโทษที่รบกวนท่านโปรดยกโทษให้ผมด้วย หยางเฉินโค้งคำนับชายชราและขอโทษ เมื่อได้ยินเช่นนี้ความโกรธของชายชราก็ไม่ลดลงและเขาหัวเราะเยาะ ขอโทษแล้วก็จบกันงั้น หรือสิ่งดีๆ เช่นนี้จะเกิดขึ้นได้ที่ไหนในโลก หยางเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วผู้อาวุโสต้องการให้ผมทำอะไรล่ะครับ ชายชรากล่าวอย่างเด็ดขาด แน่นอนเจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิตของเจ้า ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมานี้ไม่มีใครในโลกกล้าแตะต้องสิ่งของของข้า เจ้าเป็นคนแรก เมื่อได้ยินเช่นนี้หยางเฉินรู้สึกไม่พอใจทันที เดิมทีเขายังคงคิดอยู่ว่าจะส่งคืนสมุนไพรเหล่านั้นให้เจ้าของเดิมหรือไม่ แต่แล้วชายชราคนนี้ต้องการให้เขาชดใช้ด้วยชีวิต หยางเฉินคิดที่จะคืนสมุนไพรเหล่านั้น เพียงเพราะเขาใช้สถานที่นี้ในการฝึกฝนมานานเกินไป และมันช่วยให้เขาฝ่าทะลวงแดนได้สำเร็จ เขาค่อนข้างขอบคุณเรื่องนี้ แต่ถ้าหากเป็นอย่างนั้นหยางเฉินก็คงไม่สนใจชายชราคนนี้มากนัก ใบหน้าของหยางเฉินมืดมนลงทันที เขาพูดอย่างใจเย็น ผมสามารถคืนสมุนไพรของท่านได้ แต่ถ้าท่านก้าวร้าวเกินไปมันก็จะมากเกินไปหน่อย หากชายชราปรากฏตัวเร็วกว่านี้เพื่อหยุดเขา หยางเฉินก็คงไม่นำสมุนไพรเหล่านั้นในเหวไปปลูกลงในแหวนจักรพรรดิ แต่ตอนนี้เขาทุ่มเทหนักมากเพื่อให้ทุกอย่างเสร็จสิ้น และชายชราคนนี้เพิ่งออกมาและต้องการเอาชีวิตเขาทันทีที่ปรากฏตัว ซึ่งทำให้หยางเฉินรู้สึกไม่แฮปปี้ ชายชราชุดขาวที่เรียกตัวเองว่าปรมาจารย์เซินซานรู้สึกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉิน จากนั้นปรมาจารย์เซินซานก็พูดด้วยรอยยิ้ม ไอ้หนุ่มไม่เลวเลย เจ้ามีความกล้าหาญ เจ้าได้เห็นแล้วว่าข้ามีพลังมากเพียงใด แต่เจ้ายังกล้าที่จะเผชิญหน้ากับข้า หยางเฉินไม่เสียเวลาพูดอะไรอีกและพูดตรงประเด็น งั้นก็บอกผมมาว่าท่านต้องการอะไร หากท่านต้องการจะลงมือก็ทำเลยอย่าเสียเวลา ตอนนี้วิถีบู๊ของหยางเฉินฟื้นตัวแล้ว และเขาได้รับสมุนไพรหายากมากมาย เขาเพียงต้องการกลับไปสู่โลกบู๊โบราณกลาง โดยเร็วที่สุด เขาไม่อยากพูดอะไรอีกกับชายชราที่พูดไม่รู้เรื่อง สิ่งที่ทำให้หยางเฉินประหลาดใจ คือหลังจากได้ยินคำพูดของเขาแล้ว ปรมาจารย์เซินซานก็ไม่ได้โกรธอีก แต่กลับมีแววของความชื่นชมปรากฏอยู่ในดวงตาของเขา อย่างไรก็ตามหยางเฉินไม่คิดว่าชายชราจะปล่อยเขาไปง่ายๆ ขนาดนั้นเขาไม่ลดความระมัดระวังลงเลย และพร้อมที่จะเริ่มการต่อสู้ทันที เป็นที่แน่ชัดว่าตามที่หยางเฉินคาดไว้ ปรมาจารย์เซินซานผู้นี้ไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยตนเองไป ออร่าของชายชราพุ่งพล่านพลังชี่รอบตัว เขาเดือดพล่านและท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าที่น่าสะพรึงกลัว ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวทำให้หยางเฉินถูกระงับทันที แม้กระทั่งการหายใจก็ยังลำบากราวกับว่ามีแรงบางอย่างเหนือศีรษะกำลังกดทับเขาอย่างบ้าคลั่ง บทที่ 3593 เมื่อรู้สึกถึงรัศมีแห่งความน่าหวาดกลัวที่ปล่อยออกมาทันทีจากปรมาจารย์เซินซาน ใบหน้าของหยางเฉินก็เคร่งขรึมอย่างยิ่ง เมื่อปรมาจารย์เซินซานปรากฏตัว หยางเฉินก็มองเห็นแล้วว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นน่าหวาดกลัวมาก ในขณะนี้ปรมาจารย์เซินซานเพิ่งเริ่มต้น และความแข็งแกร่งที่เขาแสดงออกมาได้เกินจินตนาการของหยางเฉินไปแล้ว ในขณะนี้หยางเฉินมีเพียง3คำในใจ แข็งแกร่งมาก ในเวลาเดียวกันหยางเฉินก็รู้สึกถึงความกลัวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเช่นกัน ความแข็งแกร่งของปรมาจารย์เซินซานนั้นไม่อาจหยั่งถึงได้ แม้ว่าจะเริ่มปะทุขึ้นทีละน้อยในเวลานี้ แต่หยางเฉินก็ยังไม่สามารถมองเห็นระดับวิถีบู๊ของเขาได้อย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของปรมาจารย์เซินซานนั้นเหนือกว่าหยางเฉินมาก ก่อนที่เขาจะเริ่มหยางเฉินก็ได้จินตนาการถึงผลลัพธ์ไว้แล้ว เขาจะต้องตายด้วยน้ำมือของปรมาจารย์เซินซานอย่างแน่นอน แม้ว่าวิถีบู๊ของเขาจะทะลวงผ่านถึงขั้นวิญญาณแรกเริ่มแล้วก็ตาม แต่เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของปรมาจารย์เซินซานผู้นี้ แม้ว่าเขาจะคาดการณ์ว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่าย แต่หยางเฉินก็ไม่ยอมแพ้และขอความเมตตาในทางกลับกัน เขาชักดาบบุตรแห่งสวรรค์ออกมาทันที แม้จะหมายถึงความตาย แต่เขาจะต่อสู้อย่างหนัก เมื่อกี้นี้ปรมาจารย์เซินซานพูดกับหยางเฉินว่า หนูน้อยเจ้าช่างแตกต่างจากคนอื่นจริงๆนะ แม้ว่าบางคนจะเย่อหยิ่งมากไม่ว่าพวกเขาจะเย่อหยิ่งขนาดไหนก็ตาม แต่เมื่อรู้สึกว่าฉันมีพลังมากเพียงใด พวกเขาจะไม่กล้าต่อสู้กับฉันอีกต่อไป พวกเขาจะคุกเข่าลงและก้มหัวขอความเมตตาทันที แต่เจ้าแตกต่างออกไปเจ้ารู้ว่าตัวเองจะต้องตาย แต่ยังคงดื้อรั้นที่จะต่อสู้กับข้าใบหน้าของหยางเฉินเย็นชา เขาใช้ดาบบุตรแห่งสวรรค์โดยตรงริเริ่มโจมตีปรมาจารย์เซินซาน และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ท่านผู้เฒ่าหยุดพูดไร้สาระเสียที ในเมื่อท่านต้องการให้ผมตายก็ทำเลย หยางเฉินได้ขอโทษปรมาจารย์เซินซานอย่างจริงใจในตอนแรก แต่เขายังคงมุ่งมั่นและต้องการที่จะฆ่าตน ดังนั้นหยางเฉินจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปล่อยไปและต่อสู้จนตายปรมาจารย์เซินซานมีรอยยิ้มเหยียดหยามบนใบหน้าของเขา สิ่งที่ทำให้หยางเฉินประหลาดใจก็คือ ปรมาจารย์เซินซานไม่ได้สู้กลับ แต่กลับหลบดาบบุตรแห่งสวรรค์แทน หยางเฉินไม่เข้าใจว่าปรมาจารย์เซินซานกำลังทำอะไรอยู่ และเขาก็ไม่มีจิตใจที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ท้ายที่สุดแล้ว ปรมาจารย์เซินซานคือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยเผชิญมาในชีวิตระดับวิถีบู๊ในปัจจุบันของหยางเฉินเทียบเท่ากับผู้แข็งแกร่งระดับแดนนภาขั้น7ชั้นต้นในโลกบู๊โบราณบนแล้ว เขาสามารถต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งระดับแดนนภาขั้น7ชั้นต้นได้ และยังเอาชนะการต่อสู้ได้ทุกครั้ง แต่ถึงแม้จะแข็งแกร่งมาก หยางเฉินก็ยังไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของปรมาจารย์เซินซานได้ และผลลัพธ์เดียวก็คือความตาย ดังนั้นหยางเฉินจึงระมัดระวังอย่างยิ่งในเวลานี้ และไม่กล้าที่จะประมาทเลย แม้ว่าเขาจะตายก็ตามสิ่งที่เขาสามารถทำได้ คือพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บสาหัส ขณะที่หยางเฉินกำลังโจมตีอย่างบ้าคลั่ง เขาก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ในพจนานุกรมของผมไม่มีคำใดเลวร้ายเกินกว่าการร้องขอความเมตตาและการยอมแพ้โดยที่ยังไม่ได้ต่อสู้ ชายชรายังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้าและหลบเลี่ยงต่อไป เขากล่าวว่า หนุ่มน้อยเจ้าได้ฝึกฝนกับข้ามาเป็นเวลานานแล้ว และเจ้าก็ฝึกฝนทักษะของตัวเองมาโดยตลอด จนกระทั่งฝ่าฟันภัยพิบัติสวรรค์มาได้ ข้ารู้ความสามารถของเจ้าดีกว่าเจ้าเสียอีก เจ้าควรทราบด้วยว่าหากเจ้าต่อสู้กับข้า เจ้าจะต้องตายเท่านั้น นี่ขนาดข้ายังไม่ได้เคลื่อนไหวเลย แน่นอนว่าเจ้าไม่สามารถทำร้ายข้าได้เลย เจ้าลองนึกภาพดูสิว่าหากข้าเคลื่อนไหว เจ้าอาจจะไม่รอดแม้แต่วินาทีเดียว เจ้าแน่ใจแล้วเหรอว่าไม่อยากคุกเข่าลงขอความเมตตาตอนนี้ บางทีฉันอาจจะพิจารณาไว้ชีวิตเจ้าก็ได้ หยางเฉินหัวเราะอย่างเย็นชาเขาไม่เชื่อว่าชายชราคนนี้จะกรุณาปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่ ในเวลานี้หยางเฉินก็รู้สึกซึมเศร้าอย่างมากเช่นกัน เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้เขาแข็งแกร่งขึ้นมาก และสามารถกลับไปยังโลกบูโบราณกลาง เพื่อแก้แค้นได้ แต่ปรมาจารย์เซินซานผู้ทรงพลังคนนี้กลับปรากฏตัวขึ้นครึ่งทาง ยิ่งกว่านั้นชีวิตของคนคนหนึ่งอาจสูญหายไปได้ทุกเมื่อในมือของเจ้าแห่งหุบเขายาคนนี้